สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พบกับผมครับพี่น้อง ต๊อดสักตักซอสเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคย มื้อนี้เราจะมากินอาหารข้าวเจ้าเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้านะครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ กับผัดเผ็ดหมูป่านะครับพี่น้องมา อื้อหือ ได้ไข่ดาวพร้อม อื้อหือ มึง ตอนฉ่ำๆ พี่น้อง หมูป่า มาเลยครับ คำใหญ่ๆ เหมือนกันนะครับ พริกน้ำปลา หอมแดง อื้อหือ ดีพี่น้องดี แซ่บ อื้อหือ เปลี่ยนแนวเนี่ยครับมื้อนี้ จากอีสานก็เข้ามาภาคกลางหน่อย <laughs> มา หมูป่าคำนี้เลย ไปพี่น้อง แซ่บแท้เนี่ย มาแซ่บแท้ กะเพราถาด <laughs> ถาดยังไงนะพี่น้องเนาะ กินนำข้าว กินนำกันนะครับเด้อ กินข้าวนำกัน เอาคำยังไงเฮา อาหารไทย เห็นบ่ แซ่บอีหลีเนาะ โอ้ มันหลาย ตื่นสวยมื้อนี้ บรรยากาศบ่ดีปานใด พี่น้อง อย่างแซ่บเลย อย่างแซ่บ บ่แม่นหมูป่าแท้นะครับ เนี่ย เป็นหมูป่าเลี้ยงนะ มันหลายๆ สุดยอด มันมีไทย มีคนว่าให้ผม เอามาหยังหอมแดง ก็เอามาวางไว้หั่นละ วางไว้ซื่อๆ วางไว้ให้คนถาม พี่น้อง แซ่บครับ สุดยอด โอ้ ฮ้อนปาก แสบปากเลย แสบปาก พี่น้อง ยำบ่เบิดอยู่ หลายๆ บ่เบิดคือ กินบ่เบิด เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาส่ำกินได้เนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ นะครับผม ให้การติดตามรับชมนะครับ ต๊อดสักก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ หาแนวแซ่บๆ นัวๆ มากินกับพี่กับน้องนะครับผม อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ นะครับ เฮ็ดไปแสดงไปก็เพื่อที่ว่า อยากให้พี่น้องรู้สึกฮัก รู้สึกมัก รู้สึกชื่นชอบในการแสดง การถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ผู้ที่เป็นกำลังใจ ผู้ที่มักนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับผม